ขอนำท่านสู่ ตรีเพชร นิยายเสียง พลังแห่งศรัทธา คุ้งตะเคียน จากบทประพันธ์ของ ศรีเพชร เย็นวันที่เรือนฝากระดานทรงไทยของกำนันเทียน กำนันแห่งบ้านคุ้งซุงได้ต้อนรับชายหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพ เขาเป็นทนายความที่กำนันเทียนไปติดต่อมาเพื่อให้ช่วยว่าความในกรณีพิพาทเรื่องที่ดินเพราะกำนันเท่าแห่งหมู่บ้านคุ้งซุงได้ถูกเสี่ยกังวานเสี่ยใหญ่ผู้มีอิทธิพลในย่านนั้นคุกคามหาว่ากำนันเทียนรุกที่ดินเข้าไปในเขตของเสี่ยใหญ่ ชีวินชินวงศ์คือนามของชายหนุ่มผู้นั้น คืนนี้ค้างที่นี่นะคุณชีวินกำนันเทียนเอ่ยชวนขึ้นเมื่อพูดถึงเรื่องที่ดินเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรครับกำนันผมเอารถมาจอดไว้ที่หน้าบ้านร้างกลับกรุงเทพได้สบายมากครับ เขาตอบยิ้มยิ้มชำเลืองสายตามาทางลูกสาวคนสวยของกำนันเทียนซึ่งนั่งมองอยู่ใกล้ๆ เถอะน่าคุณชีวินกำนันเทียนพยายามคะยั้นคะยอให้ทนายหนุ่มค้างที่เรือน เดี๋ยวผมจะให้เด็กมันเอาเรือออกไปจัดการฝากให้เรียบร้อยเรื่องรถน่ะคุณจะได้ไม่ต้องกังวล ลูกสาวคนสวยเงยหน้าขึ้นกล่าวกับบิดาปลายตาไปกับแพนก็ได้ครับพ่อ เออดีเหมือนกันลูกไปตามไอ้แพนแล้วบอกมันว่าพ่อสั่งนะกำนันเทียนยักหน้าก่อนสั่งลูกสาว ครับพ่อปลายตาขยับร่างลุกขึ้นชีวินก็โบกมือห้ามไว้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับคุณแล้วเขาก็หันไปทางกำนันเทียนถามเสียงไม่แน่ใจนักว่านี่ท่านกำนันจะให้ผมค้างที่เรือนจริงๆเหรอครับกำนันเทียนหัวเราะเสียงดังอย่างอารมณ์ดีฮ่าฮ่าก็จริงนะสิคุณชีวินตกลงเถอะครับคืนนี้จะคุยกันเรื่องที่ทางให้ละเอียดอีกทีคุณชีวินจะได้ทำหนังสือร้องเรียนโดยไม่ต้องย้อนกลับมาให้ลำบากลำบนเปล่าๆชายหนุ่มรีบบอกอย่างเกรงใจ โธ่กรุงเทพกับบ้านสร้างแวะลงเรือต่อมาก็ถึงบ้านท่านกำนันแล้วแค่นี้เองครับถึงอย่างนั้นก็เถอะมันก็ทำให้คุณเสียเวลาอยู่ดีนั่นแหละเชื่อผมเถอะ กำนันเทียนกล่าวแล้วหันบอกลูกสาวรีบไปเถอะลูกไอ้แพนมันคงอยู่ที่ท่าน้ำให้มันเอาเรือสองตอนไปก็ได้ครับพ่อ งั้นผมไปด้วยครับเสียงของชายหนุ่มดังจนหญิงสาวชะงักผมจะต้องไปถอยรถเองเพราะผมล็อกกุญแจไว้ เขาบอกหญิงสาวเสียงอ่อนโยนกำนันเทียนยักหน้ารับรู้ก่อนกำชับชายหนุ่มแต่ยังไงยังไงต้องกลับมานะคุณชีวินครับกำนันชายหนุ่มรับคำยิ้มยิ้มก่อนเดินตามลูกสาวคนสวยของกำนันเทียนลงจากเรือน ในขณะที่แพนเด็กหนุ่มน้องชายของปลายตาขับเรือสองตอนพาพี่สาวกับทนายหนุ่มชีวินชินวงศ์ซึ่งนั่งด้วยกันทางตอนหน้ามุ่งหน้าไปยังบ้านสร้างจนเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นไปทั้งคลองนั้นก็พอดีได้สวนทางกับบุญโชติลูกชายเสี่ยกังวานที่ขับเรือเร็วผ่านมาพร้อมด้วยลูกน้องใบหน้าเหี้ยมวัยฉกรรจ์อีกสามคนบุญโชติเบาเครื่องยนต์ทันทีเมื่อเห็นถนัดกับคนที่นั่งอยู่ในเรือสองตอนลำนั้นเฮ้ยนั่นมันลูกสาวกำนันเทียนนั่งมากับไอ้หนุ่มที่ไหนวะน่ะ น้ำเสียงของลูกชายเสี่ยอิทธิพลไม่ค่อยชอบใจนักเสียงลูกน้องคนหนึ่งส่งเสียงบอกลูกพี่ด้วยสีหน้าสีตาที่ขุ่นขวางไม่แพ้ลูกพี่ฉันก็เพิ่งเคยเห็นหน้าไอ้หมอนั่นเป็นครั้งแรกนี่ละพี่บุญโชติบุญโชติจ้องเขม็งตามเรือของหญิงสาวไปความหึงหวงมันพุ่งพล่านขึ้นมาจนสุดระงับด้วยเพราะตัวเขานั้นหลงรักลูกสาวกำนันเทียนอยู่ก่อนแล้วพอเห็นภาพบาดตาเข้าก็ทนไม่ได้ ตามไปดูเว้ยทายาทเสี่ยอิทธิพลตะโกนกร้าวแล้วบังคับเรือให้ตีวงกลับเร่งเครื่องแผดเสียงสนั่นไล่กวดตามเรือของปลายตาไป ในระหว่างที่เรือผ่านไปนั้นปลายตาก็บอกกับทนายหนุ่มชีวินเช่นกันว่าเรือของลูกชายเสี่ยกังวานเพิ่งผ่านไปเขาเพียงพยักหน้าไม่เอียงหน้าเข้ามาฟังหญิงสาวพูดเพราะเสียงเครื่องยนต์มันดังจนแทบจะกลบเสียงของเธอไปหมด แต่แล้วทันใดนั้นแพนได้เบาเครื่องพร้อมทั้งร้องบอกพี่สาวอย่างร้อนใจผมมันตามมาแล้วพี่ตาทั้งปลายตาและทนายหนุ่มหันไปเกือบจะพร้อมกันก็เห็นจริงดังที่แพนบอกบุญโชติบังคับเรือให้พุ่งฉิวใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วเร่งเครื่องเต็มที่เลยแพนหล่อนร้องสั่งน้องชายเท่านั้นเองแพนก็กดคันเร่งสุดขีดเสียงเครื่องเรือสองตอนดังสนั่นก่อนที่แพนจะบังคับเรือให้พุ่งทะยานไปเหมือนกับมีปีกบิน แต่ทางด้านหลังบุญโชติก็เร่งเครื่องตามมาอย่างไม่ลดละในทำนองฝ่ายหนึ่งหนีฝ่ายหนึ่งไล่ ในที่สุดเรือก็มาทันกันเมื่อถึงบ้านสร้างแพนไม่ยอมเบาเครื่องยนต์ให้แม้พวกบุญโชติจะให้สัญญาณยกมือยกไม้และตะโกนแข่งกับเครื่องยนต์เสียงดังโหวกเวก ไอ้ห่าเดี๋ยวเถอะมึงเรือจอดบ้านสร้างเมื่อไหร่พ่อจะกระทืบม้ามให้แตกสมุนของทายาทเสี่ยอิทธิพลร้องคำรามขุ่นมัวอารมณ์ส่วนบุญโชตินั้นกัดกรามกอดกรอดตาทั้งสองลุกวาววับแพนเอาเรือเข้าจอดหน้าท่าหนึ่งบุญโชติก็เอาเรือเข้าเทียบจอดตามสมุนทั้งสามกระโจนขึ้นตลิ่งไปยืนจังก้าหน้าตาเอาเรื่องกันไม่ผิดกับหมาบ้าคุณชีวินระวังนะคะพวกของนายบุญโชติมันต้องพานหาเรื่องแล้วแน่ๆ ปลายตาเตือนทนายหนุ่มเขาหัวเราะหึ่ๆในลำคอคว้ากระเป๋าเอกสารที่วางอยู่บนตักพางลุกขึ้น ทุยมันไส้โว้ยลูกสมุนของบุญโชติถมน้ำลายฟุ้งแล้วตะโกนเสียงดังอย่างยียวน แต่ทนายหนุ่มไม่สนใจเขาดึงมือของหญิงสาวจนขึ้นมายืนอยู่บนท่าน้ำด้วยกันโดยปล่อยให้แพนนั่งอยู่ในเรือนั้นบุญโชติพรวดพราดเข้าไปสมทบกับลูกสมุนจ้องมองชีวินชินวงศ์จนตาแทบถลนทนายหนุ่มพยักหน้าชวนหญิงสาวไม่สนใจอีกฝ่ายไปครับคุณปลายตารถผมจอดอยู่ทางโน้น ปลายตายิ้มแต่พอขยับเท้าจะก้าวเดินตามทนายหนุ่มบุญโชติก็ปาดหน้าเข้าขวางเอาไว้แล้วเค้นเสียงคุกคามจะไปไหนคุณปลายตา หญิงสาวหยุดชะงักกึกใบหน้าที่ยิ้มฉาบอยู่นั้นเปลี่ยนไปในฉับพลันเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายด้วยล่ะหล่อนย้อนถามเสียงหนักๆบุญโชติหลีตาและยิ้มที่มุมปากนี่ผมถามดีๆนะทำไมต้องขึ้นเสียงก็ไม่เห็นจำเป็นอะไรด้วยนี่ย้อนบุญโชติจบก็หันทางทนายหนุ่มผุดยิ้มให้เขาไปเถอะค่ะคุณชีวินเดี๋ยวมืดจะกลับลำบากเรือของเราไม่มีไฟด้วยไปไม่ได้ลูกชายเสกกังวานตวาดเสียงดังก้าวสึกเข้ามา ถ้าไม่อยากมีเรื่องก็ให้หมอนี่ไปคนเดียวไม่เช่นนั้นจะเจ็บตัวหรือไม่ก็ตายตอนท้ายบุญโชติลากเสียงกวนโทสะ มากไปนะนายบุญโชตินายมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉันและมาแสดงอำนาจบาตรใหญ่แบบนี้หลีกไปนะปลายตาตวาดแวดตาเขียวขุ่นฮ่าฮ่าบุญโชติหัวเราะก้องไม่น่าถามออกมาเลยว่ามีสิทธิ์อะไรก็ผมรักคุณไงคุณปลายตา มันยื่นหน้าร้องบอกไอ้บ้า ลูกสาวกำนันเทียนปลุดสวาดออกมาใส่หน้าบุญโชติสุดเสียงยังโกรธจัดบุญโชติหน้าแดงก่ำทันทีมันโกรธติดหมัดร้องสั่งพวกสมุน เอาวะพวกเราลุมกระทืบสั่งสอนไอ้คนนี้ซะหน่อยส่วนกูจะฉุดลูกสาวกำนันเทียนไปเอง ขาดคำของบุญโชติมันก็ถลันเข้าหาปลายตาทันทีแต่ชีวินยืนอยู่ใกล้ๆมีหรือจะยอมให้มันเอาตัวหญิงสาวไปได้เขาจึงสกัดมันเป็นด่านแรกด้วยเท้าข้างหนึ่ง ผลักบุญโชติผงะหงายออกไปทันทีสมุนหมาหมู่เห็นลูกพี่เสียท่าก็ถลาเข้ามาเล่นงานทนายหนุ่มพร้อมๆกันชีวินชินวงศ์เหวี่ยงกระเป๋าเอกสารในมือใส่ไอ้คนแรกไอ้นั่นนึกไม่ถึงเลยเจอเขาเต็มลักถลาไปทางด้านหนึ่ง ชีวินถีบไอ้คนทางด้านข้างเป็นอันดับที่สองแล้วเหวี่ยงกระเป๋าใส่ซ้ำเข้าซีกหน้าหมอนั่นพอดิบพอดีเสียงมันแหกปากร้องโอ้ยไอ้คนที่สามเห็นเพื่อนเกอและลูกพี่ถูกทนายหนุ่มฉะกระดอนไปคนละทางสองทางนั้นก็สุดจะพิโรธโกรธกริ้วเป็นยิ่งนักจึงพุ่งโผนเข้าเตะเต็มที่ทนายหนุ่มไม่หนีเพราะรู้ทางอยู่แล้วว่าไอ้หมอนั่นต้องมาไม้นั้นเขาจึงยกกระเป๋าขึ้นรับไว้กำปั้นเสือกเข้าปากครึ่งจมูกครึ่งของมันในจังหวะเดียวกันเสียงดังฉาดลูกสมุนของบุญโชติจึงหงายท้องลงไปเลือดทั้งปากและจมูกทะลักโกกออกมาแพนเด็กหนุ่มน้องชายของปลายตาซึ่งนั่งดูอยู่ครั้งแรกในเรือตกตะลึงแต่พอได้สติก็คว้าเหล็กแป๊บยาวเกือบเมตรติดมือก้าวโคมคามขึ้นมาจากเรือสู้มันคุณชีวินผมช่วยด้วยผมช่วย เขาตะโกนบอกทนายใจสู้แล้วควงเหล็กแป๊บในมือหัวสมุนของบุญโชติจนต้องเผ่นหนีกระเจิงส่วนปลายตาซึ่งยืนเอาใจช่วยทนายหนุ่มอยู่ตรงนั้นเห็นเขาแสดงท่าแท้ของการเป็นชายชาตรีออกมาอย่างชัดเจนก็ยิ้มดีใจที่ทั้งบุญโชติและสมุนชั่วๆของลูกชายเสี่ยจอมอิทธิพลทานฝีมือของชายหนุ่มไม่ได้สักคนแต่เมื่อลูกชายเสี่ยจอมอิทธิพลถูกชายหนุ่มแปลกหน้าหยามให้เจ็บใจอย่างนี้มันก็หมดความอดทนที่จะสู้ด้วยมือเปล่าความรู้สึกอับอายต่อสายตาของคนบ้านสร้างที่ยืนมองดูการต่อสู้เหมือนสะใจที่บุญโชติกับสมุนโดนหนุ่มต่างถิ่นเล่นงานเขาจึงคิดล้างแค้นชายหนุ่มด้วยปืนวินาทีนั้นบุญโชติก็กระชากปืนพกออกมาจากเอวแล้วตวัดขึ้นจะยิงทนายหนุ่มปลายตาเห็นเข้าดังนั้นเธอจึงตัดสินใจถลันเข้าไปผลักร่างของบุญโชติเต็มแรง เสียงปืนแผดสนั่นขึ้นแต่ไม่ถูกคนที่มันตั้งใจจะยิงเพราะมันเสียหลักล้มลงไปซะก่อนแต่พอบุญโชติจะยิงซ้ำแพนหมุนกลับมาหาพอดีจึงตวัดเหล็กแป๊บเข้าไปที่ข้อมือของบุญโชติเสียงดังพรวโอ้ย ทายาทเศรษฐีร้องสุดเสียงสะบัดมือเล่าๆปืนกระเด็นตกลงไปในน้ำ ทนายความหนุ่มชีวินชินวงศ์ถือโอกาสที่แพนเงื้อเหล็กแป๊บเข้าไปสมทบเพื่อตีบุญโชติแล้วเปิดกระเป๋าคว้าปืนพกสั้นออกมากระชับไว้ในมือหยุดนะ เขาตะโกนเสียงดังส่ายปืนไปมาตามร่างของบุญโชติกับสมุนซึ่งมันก็พากันชะงักยืนอึ้งถ้ามีใครอยากไปหายมบาลก่อนก็เข้ามาสิ เขาท้าทายและถอยไปส่งกระเป๋าเอกสารให้กับปลายตา สมุนบุญโชติไม่มีใครกล้าหืออีกต่อไปนอกจากมองไปทางบุญโชติตาปริบๆลูกชายเสียอิทธิพลกัดกรำแน่นแทบจะให้แหลกละเอียดคาปากไปซะเดี๋ยวนั้นเพราะแค้นสุดแค้นทีของมึง ทนายหนุ่มไม่ตอบโต้หากแต่จ้องปืนเขม็งใส่ร่างบุญโชติที่ได้แต่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและกล่าวอาฆาตมึงจำไว้นะโว้ยไอ้หนุ่มแปลกหน้านางปลายตาแล้วมึงด้วยไอ้แพนงานนี้กูไม่ลืมแน่พวกมึงระวังตัวไว้ให้ดีเถอะแล้วบุญโชติก็หันไปสั่งสมุนเฮ้ยพวกมึงลงไปช่วยกันงมปืนกูแล้วเตรียมกลับ ไม่มีใครกล้าหือต่อแล้วทนายหนุ่มจึงหันพยักหน้าให้หญิงสาวและแพนจากนั้นก็พากันไปที่รถเก๋งของเขาท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่พากันมองทนายหนุ่มอย่างสรรเสริญในน้ำใจที่เป็นเลือดนักสู้ของชายหนุ่มรูปหล่อ ขณะนั้นเวลาค่ำก็คืบคลานเข้ามาปกคลุมไปทั่วบริเวณบ้านสร้างชีวินชินวงศ์ก้าวนำปลายตาและแพนออกจากห้องอาหารตรงไปยังท่าน้ำที่จอดเรือแต่เสียงหญิงสาวได้ท้วงขึ้นเสียก่อนว่า เออคุณชีวินคะเรายังไม่ได้มีไฟส่องทางนะคะคืนนี้เดือนมืดซะด้วยให้ฉันแวะซื้อไฟฉายก่อนนะคะ เอาสิครับคุณปลายตาเขาตอบและหยุดเดินร้านไหนล่ะครับเขาถามต่อร้านนี้ก็ได้ค่ะคราวนี้หญิงสาวเป็นคนนำเข้าไปในร้านของคนรู้จักและซื้อไฟฉายห้าท่อนมากระบอกหนึ่งพร้อมถ่านทนายหนุ่มจะออกเงินแต่ปลายตาไม่ยอมเมื่อพากันลงเรือแล้วหญิงสาวได้กล่าวกับทนายหนุ่มด้วยน้ำเสียงกังวานเล็กน้อยคุณชีวินต้องเตรียมตัวเอาไว้นะคะเพราะในระหว่างทางที่เราจะวิ่งเรือกลับยังไม่แน่ใจนักว่านายบุญโชติกับพวกจะมาดักทำร้ายเราหรือเปล่า ยิงมาเลยครับคุณชีวินไม่ต้องกังวลอะไรเพราะพ่อผมเป็นกำนันไงๆพ่อก็ช่วยคุณได้แพนสนับสนุนตามนิสัยมุทะลุเลือดร้อนแต่กลับถูกพี่สาวย้อนว่าอย่ามายุคุณชีวินอย่างนั้นสิแพนอย่าลืมนะว่าขนาดนี้พ่อของเรากำลังขอความช่วยเหลือจากคุณชีวินอยู่นะโอ้ยนั่นมันคนละเรื่องกันนะพี่ตาแพนพึมพำชีวินชินวงศ์หัวเราะชอบใจและกล่าวกับแพนว่าทนายบุญโชติแอบเล่นงานเราจริงๆก็ต้องสู้กันละแพนไปเถอะแพนขับเรือให้ดีก็แล้วกันคุณชีวินเชื่อมือผมได้เลยครับเรื่องขับเรือสองตอนเนี่ยผมละมือหนึ่งในบ้านสร้างเลยนะครับและผมก็เคยชนะการแข่งเรือสองตอนมาทุกปีที่วัดบ้านสร้างจัดเก่งทนายหนุ่มร้องชมแต่ปลายตาผู้เป็นพี่สาวร้องสวนขึ้นว่าขี้คุยแล้วหล่อนก็หัวเราะชอบใจ แพนค้ำเรือออกจากท่าน้ำแล้วก็ชากเครื่องทนายขันอาสาเป็นผู้ส่องไฟนำทางในขณะที่นั่งคู่กับหญิงสาวทางตอนหน้าเช่นเดิมเรือสองตอนวิ่งแหวกกระแสน้ำไปอย่างรวดเร็วเสียงเครื่องยนต์ดังกลบไปทั้งคลองเกือบสิบนาทีที่เรือสองตอนวิ่งมาเหตุการณ์ที่ปลายตาเกรงจะเกิดขึ้นจากพวกนายบุญโชติก็ยังสงบไม่มีวี่แววแต่ทันทีทันใดนั้นขณะที่เรือกำลังจะเลี้ยวผ่านคุ้งทรงเท่านั้นเองทนายหนุ่มซึ่งเป็นคนนั่งส่องไฟนำทางก็อุทานขึ้นสุดเสียงด้วยความตกใจเมื่อแสงไฟได้ไปกระทบเข้ากับสิ่งหนึ่งที่ผุดลอยขวางน้ำอยู่ทางเบื้องหน้าในระยะกระชั้นชิดโอ้ยแผนเบาหน่อยขอนไม้เสียงจากที่ทนายหนุ่มร้องและจากแสงไฟที่ส่องไปจับยังสิ่งที่ลอยอยู่เบื้องหน้าเหนือพื้นน้ำซึ่งเป็นทรงขนาดใหญ่และยาวทำเอาปลายตาถึงกับลืมตาโพงเจ้าแม่หล่อนอุทานเสียงไม่เบาไปกว่าทนายชินวงศ์แผนเบาเครื่องยนต์และหักหลบเปลี่ยนทิศทางไม่ทันซะแล้วเรือที่กำลังพุ่งทะยานด้วยความเร็วเข้าหาทรงต้นนั้นทันทีว้ายอุ๊บทนายหนุ่มและหญิงสาวกั้นใจร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีดเมื่อเรือสองตอนมวบเข้ามาถึงไม้ทรงแหลก ทนายหนุ่มคิดเพียงเท่านั้นส่วนลูกสาวคนสวยของกำนันเทียนหลับตาปีมือเกาะพนักที่นั่งเอาไว้แน่น เสียงเครื่องยนต์แผดสนั่นก้องและเรือตัดฟาดกระแสน้ำดังควบคู่กันไปแต่มันน่าอาถรรพ์อย่างเหลือเชื่อเสียงโครมความพินาศไม่มีปรากฏขึ้นเลยทนายหนุ่มเห็นอย่างชัดเจนว่าเรือเร็วผ่านไปบนท่อนซุงอย่างน่าหวาดเสียวเขาเต็มไปด้วยความงุนงงและใบหน้าดีขึ้นเมื่อผ่านวินาทีระทึกนั้นมาได้แพนเบาเครื่องยนต์เมื่อเห็นกิริยาของทนายหนุ่มกับพี่สาวแต่เขาไม่เห็นซุงที่ขวางหน้าเรือนั้นเลยอะไรกันครับพี่ตาแพนตะโกนถามเสียงดังหัวคิ้วขมวดมุ่นเขาเลี้ยงเรือให้หยุดลอยลำอยู่กลางลำน้ำพยายามมองหาสิ่งที่พี่สาวบอกแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากพื้นน้ำกับความมืดเท่านั้นปลายตาถอนหายใจเสียงดังเฮือกหล่อนเพิ่งจะลืมตาขึ้นแล้วเหลียวมองไปทางด้านหลังโอ้ยใจคอหายหมดแผนวิ่งเรือชนเจ้าแม่นะเซแต่เอ๊ะทำไมเราถึงผ่านมาได้อย่างปลอดภัยนะหล่อนพึมพำพร้อมกับเริ่มไม่สบายใจขึ้นมาอย่างจริงจัง ก็ผมไม่เห็นนี่ครับพี่ตาผมมองตามแสงไฟที่คุณชีวินส่องตลอดเวลาเลยนะครับแพนร้องบอกตามความจริง มีจริงๆนะแพนหนนี้ทนายหนุ่มยืนยันช่วยหญิงสาว ไม้ซุงทั้งใหญ่และยาวขวางอยู่เต็มคลองทำไมเรือถึงไม่ชนมันนะพูดจบเขาสบตาหญิงสาวอย่างรู้สึกฉงน เจ้าแม่คงปรากฏตัวให้เราเห็นนะคะคุณชีวินตอนนี้ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างซะแล้วหล่อนพึมพำออกมา เจ้าแม่ ทนายหนุ่มทวนคำเบาๆแล้วยกไฟฉายขึ้นส่องไปตามทางที่ผ่านมาแต่พื้นน้ำก็สงบนิ่งและไม่มีท่อนซุงโผล่ลอยน้ำขวางให้เห็นอีกเขาจึงพยายามฉายไฟกาดไปทั่ว ไม่มีคงจะจมดิ่งไปแล้ว พึมพำเบาๆแต่พอจะเอ่ยกับหญิงสาวหล่อนก็กล่าวเสียก่อนว่า ไปถึงบ้านก่อนเถอะค่ะแล้วดิฉันจะเล่าให้คุณฟัง ทนายหนุ่มพยักหน้าปลายตาหันไปสั่งน้องชาย ไปเถอะแพนเสียงเครื่องยนต์ถูกเร่งเต็มที่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งเรือที่พุ่งทะยานไปทางเบื้องหน้าแต่ยังไม่ทันจะถึงร้อยเมตรในเขตทุ่งเปลี่ยวตรงข้ามท้องคุ้งใกล้จะถึงบ้านพลันก็มีเสียงปืนแผดก้องจากริมฝั่งสองนัดซ้อนๆโอ้ยพี่ตาผมโดนยิง เสียงแพนร้องแข่งกับเสียงเรือเมื่อสิ้นเสียงปืนเรือเร็วเสียหลักจากการบังคับวิ่งเลี้ยวเข้าหาฝั่ง ทั้งทนายหนุ่มและหญิงสาวต่างพากันตกใจแต่คันเร่งที่แพนกดไว้เมื่อเขาปล่อยมือมันก็ตีกลับพาเรือทิ่มเข้าดินริมตลิ่งจึงเบาลงชีวินได้สติรีบลุกขึ้นส่องไฟก้าวข้ามพนักเข้าไปที่แพนซึ่งนั่งกุมแขนข้างขวาบิดไปมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว แพนทนายหนุ่มเรียกครับถูกยิงตรงไหนเขาถามซ้ำ แขนครับโอ้ยปวดมาก แพนตอบและกัดฟันดังกรอด คุณชีวินต้องเป็นพวกไอ้บุญโชติมันแอบยิงผม ปลายตาก้าวตามมาที่น้องชายแสงไฟฉายที่ส่องวาบและเห็นเลือดสีแดงเข้มที่แขนข้างนั้นของแพนทะลักไหลออกมาโธ่แพนแพนเจ็บมากใช่ไหมพี่สาวถามเสียงระลิกแต่ทนายหนุ่มรีบห้ามอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยครับคุณปลายตาทางที่ดีเรารีบพาแพนกลับไปที่บ้านสร้างก่อนเอารถผมไปโรงพยาบาลที่อยุธยาก่อนดีกว่า คุณชีวินเจ้าอย่างนั้นหรือคะหญิงสาวถาม อย่าอย่านะครับเอาผมกลับบ้านเถอะถ้าเรากลับเรือไปมันจะยิงเราอีกแพนร้องห้าม มันต้องเสี่ยงครับคุณปลายตาช่วยเปิดกระเป๋าให้ผมหน่อยหยิบปืนให้ผมด้วย เขาบอกหญิงสาวในตอนท้ายและหันไปถามแพน แพนพอจะทนไหวไหมครับผมทนได้ผมทนได้แต่ผม พาผมกลับบ้านดีกว่าแล้วพี่ตาไปพาหมอเย็นมาทนายหนุ่มหันไปทางปลายตาที่นี่มีหมอหนุ่มด้วยเหรอครับมีคลินิกหมอเย็นเปิดรักษาคนที่นี่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อยเขาบอกและเอ่ยต่อแพนลุกขยับมาข้างหน้าหน่อยนะครับ แพนค่อยๆขยับร่างลุกขึ้นปลายตาช่วยรับอย่างทุลักทุเล คุณจะขับเรือเองหรือคะหญิงสาวร้องถามครับ แล้วคุณขับได้หรือคะคุณชีวินเสียงนั้นหายไปในลำคอ น่าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวก็รู้เอาคุณปลายตาเอาไฟสองทางให้ผมด้วยก็แล้วกันเขาส่งไฟฉายในมือให้หญิงสาวรับไปจากนั้นก็ผลักเรือให้พ้นตลิ่งปลายตาฉายไฟกาดไปข้างหน้านำทางทนายชีวินชินวงศ์จึงเร่งเครื่องยนต์ที่ยังเดินเบาๆ เรือพุ่งปราดออกไปจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว กำนันเทียนนั่งหน้าเครียดเมื่อลูกสาวเล่าให้ฟังตั้งแต่ลูกชายของเสี่ยกังวานคือนายบุญโชติพาสมุนไปหาเรื่องที่บ้านสร้างจนเกิดการต่อสู้กับชีวินชินวงศ์ขึ้นแต่นายบุญโชติกับสมุนพ่ายแพ้จึงมาดักยิงแก้แค้นจนถูกแพน ถ้าเป็นอย่างเนี้ยผมคงต้องบุกไปเจรจากับเสี่ยกังวานให้รู้เรื่องสักหน่อย กำนันเฒ่าแห่งหมู่บ้านคุ้งทรงคำรามด้วยความโกรธทนายหนุ่มมองหน้าปลายตา บ้านเสี่ยคนนี้อยู่ที่ไหน คุณปลายตา เขาถามเบาๆ ทางด้านเหนือคุ้งค่ะ ดิฉันก็ลืมชี้ให้คุณชีวินดู เขาพยักหน้า อ้อ บ้านใหญ่สองชั้นที่มีเรือตรงท่าน้ำนั่นหรือ ค่ะ เสี่ยคนนี้เขาทำอะไรกินครับกำนัน ทนายหนุ่มหันไปถามกำนันเทียน เขามีโรงสีหลายโรงครับคุณชีวิน ที่เสนาบ้าง นครหลวงบ้าง และที่อำเภอเมืองก็มีครับ งั้นนี่เล่าถึงได้สร้างอิทธิพลไว้มากมาย เงินดีนี่เอง คนประเภทนี้ก็เป็นธรรมดา แต่ก็ไม่น่ารวยแบบนี้และไม่น่าวุ่นวายกับเนื้อที่ของท่านกำนันเลยนะครับ เรื่องมันก็เพิ่งจะมามีกันในปีนี้แหละครับคุณชีวิน ก่อนหน้านั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไร กำนันเทียนเม้นริมฝีปาก ปลายตารีบห้ามผู้เป็นพ่อว่า อย่าเล่าให้คุณชีวินฟังเลยนะพ่อ เอาแค่ว่าเสี่ยกังวานใช้อิทธิพลขอแบ่งที่ดินของเราก็แล้วกัน เรื่องนี้ไม่ได้นะครับ คุณปลายตา ผมต้องรับรู้ด้วย มิฉะนั้นก็ลำดับเนื้อความฟ้องไม่ถูก นั่นสิ คุณชีวิน กำนันเทียนร้องและพยักหน้ากับลูกสาว ไม่ต้องอายหรอกปลายตา เล่าไปตามตรงเลยแหละดี คุณชีวินจะได้รับเรื่องถูก งั้นก็ตามใจพ่อเถอะค่ะ หญิงสาวพึมพำพร้อมกับลุกขึ้น อ้าว แล้วจะไปไหนล่ะครับคุณปลายตา ทนายหนุ่มร้องถาม ดิฉันจะขอตัวไปดูแพนนะคะ หมอเย็นมาทำแผลให้แล้ว ยังปวดอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ กระสุนปืนเพียงเฉียวๆไปเท่านั้น แพนไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ งั้นเดี๋ยวดิฉันมา คุณชีวินคุยกับพ่อไปพลางๆก่อนนะคะ ปลายตาหาทางเลี่ยงออกมาจนได้ กำนันเทียนมองตามแล้วก็บอกกับชายหนุ่มว่า เรื่องมันก็ไม่มีอะไรมากนักหรอกครับ เริ่มแรกนายบุญโชติลูกชายของเสี่ยกังวานเกิดมาชอบพอลูกสาวของผมเข้า จึงให้เสี่ยกังวานมาพูดจาสู่ขอ แต่เด็กมันไม่ชอบ เพราะลูกชายของเสี่ยกังวานคนนี้เป็นนักเลงหัวไม้กินเหล้าเก่ง ชอบเลี้ยงอันธพาลไว้ประดับบารมี คิดแล้วความดีที่ประพฤติหาได้ยากมาก ครับผมเข้าใจแล้ว เพราะเหตุนี้แหละ จึงได้เชื่อมโยงมาถึงที่ทำกินของกำนัน ถูกแล้วครับคุณชีวิน เสี่ยกังวานกับนายบุญโชติสองพ่อลูกเคยกล่าวอาฆาตผมเอาไว้มากมาย แต่ผมไม่กลัวหรอก เพราะถือเสียว่าไอ้ชีวิตอย่างนี้ผมเคยผจญมาแล้ว แต่ที่ผมต้องไปจ้างคุณมาว่าความให้ก็เพราะผมต้องการจะเก็บสมบัติชิ้นนี้เอาไว้ให้เป็นประโยชน์กับทางศาสนา คือผมจะถวายวัดนะครับ โอ้ ถ้าท่านกำนันต้องการเช่นนั้น ผมก็ขออนุโมทนาด้วย และผมก็จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยไม่คิดค่าจ้างใดๆทั้งสิ้น คุณชีวิน ทนายหนุ่มหัวเราะเบาๆ เชื่อผมเถอะ ผมพูดจริงๆ ผมก็ไม่เคยชอบอิทธิพล และไม่เคยกลัวเสียด้วย ผมจะพาคุณมาลำบากลำบนซะเปล่าๆ ไม่หรอกครับ ผมพอใจครับท่านกำนัน ดีแล้วที่ผมรู้เสียอย่างนี้ ผมคิดว่าท่านกำนันนอนตาหลับได้เลย ผมจะขอสู้กับอิทธิพลเถื่อนของเสี่ยกังวานกับนายบุญโชติเอง ถ้าคุณชีวินมีจิตใจอย่างนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ คุณชีวินเป็นอย่างมาก เอาละครับ ตามสบาย ผมต้องขอตัวไปดูแผนสักหน่อยก่อน กำนันเทียนลุกเข้าไปในห้องของลูกสาว ชีวินชินวงศ์จึงก้าวไปทางประตูหน้าบ้าน และเมื่อเขามองไปทางเรือนท่าน้ำของบ้านฝากระดานใหญ่ของกำนันเทียนแห่งหมู่บ้านคุ้งซุง เขาก็ได้เห็นร่างของปลายตานั่งอยู่ ขณะนั้นจันทร์ครึ่งดวงกำลังโผล่พ้นทิวไม้ทอแสงลงมาอย่างเลือนลาง ทนายหนุ่มเผยยิ้มที่มุมปาก และขยับเท้าจะก้าวลงบันไดไปหา พลันทันใดนั้นได้มีสายลมพัดกรูเข้ามาพร้อมกลิ่นหอมประหลาดคล้ายกลิ่นน้ำอบไทยปะปนเข้าเต็มใบหน้าจนเขาต้องชะงักเท้า ในจังหวะเดียวกันร่างของปลายตาก็ลุกขึ้นและหันหน้ามาทว่าใบหน้านั้นมิใช่ใบหน้าของลูกสาวกำนันเทียน